สวัสดีครับกลับมาดูดวงรายวันกันครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางรหัสพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับพศ สองห้าหกหก ตรงกับวันจันทร์นะครับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดปีเถาะนะครับจศหนึ่งสามแปดห้านะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันแรกของการทำงานนะครับสำหรับทุกท่านนะครับก็ยังไงก็ตามก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมก็มีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทายดวงรายวันและเลขนำโชค ของแต่ละวันนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการวางแผนการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับก็สามารถรับฟังได้ตอนตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็คลิปก็จะออกทุกเที่ยงคืนของแต่ละวันนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจก็กดติดตามไปก็ระบบก็จะเตือนทุกครั้งนะครับเวลามีคลิปใหม่นะครับหรือยังไงก็ตามทุกท่าน ท่านใดที่สนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้มาทาง ไลน์ แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับก็ จะมีคนตอบตอบรับ รับนัดให้นะครับในแง่ของการดูดวงเป็นการส่วนตัวกันนะครับก็เรามาดูดูกันต่อครับสำหรับการดูดวงรายวันวันนี้ก็จะเริ่มการที่ชาวอาทิตย์ก่อนนะครับว่าชาวอาทิตย์การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องต้องเฝ้าระวังไหมนะครับปรากฏว่าวันนี้ในแง่โชคลาภของชาวอาทิตย์นะครับเราได้ไพ่ เจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางกลางขึ้นมานะครับมาสำหรับชาวอาทิตย์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่การงานของชาวอาทิตย์วันนี้นะครับบอกว่าการงานชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่ คิงไม้นะครับคิงไม้ก็ถือว่าวันนี้ชาววันอาทิตย์การงานผ่านพ้นไปค่อนข้างจะดีนะครับสร้างสำเร็จตามเป้าหมายครับคนทำค้าค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้ามีกำไรค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวอาทิตย์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่เรื่องความรักครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่ห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญขึ้นมาก็แสดงว่าวันนี้ให้ระวังนะครับสัมพันธภาพในครอบครัวอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันได้นะครับก็พยายามตั้งสติดีๆแล้วกันนะครับมีอะไรก็พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ ชาวโสดวันอาทิตย์กันบ้างชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่หนึ่งไม้ขึ้นมาหนึ่งไม้แสดงว่าวันนี้ ของชาวโสด ชาววันอาทิตย์ก็ยังยังคงสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่เป็นที่เป็นคนโสดนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่หนึ่งดาวหนึ่งดาวก็ถือว่าวันนี้ชาวอาทิตย์ยังสามารถก็คือมีสุขภาพค่อนข้างแข็งแรงนะครับตามรูปเลยหนึ่งดาวนะครับ ไม่ต้องมีอะไรต้องห่วงเรื่องแง่แง่การบ้านเรื่องสุขภาพนะครับต่อมาเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคกันดีกว่าเลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้นะครับหมายเลขแรกที่ได้ก็คือ หมายเลข หกศูนย์นะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลขแปดเก้านะครับ หกศูนย์ แล้วก็แปดเก้า อีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลขศูนย์เก้านะครับ ก็หกศูนย์ แปดเก้า และศูนย์เก้า เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ก็ไปปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังดูแล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาเริ่มต่อส่งต่อสู่ชาววันจันทร์ครับว่าชาววันจันทร์ครับวันนี้ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมครับสำหรับชาววันจันทร์ เราก็จะมาขอเริ่มกันที่เรื่องโชคลาภก่อนนะครับ สำหรับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่ะโอเคได้สิบสิบไม้นะครับสิบไม้ถ้ามีโชคลาภก็ต้องเกิดจากการทำงานหนักนะครับวันนี้ก็จะเป็นโชคลาภจากการทำงานมีโอกาสได้โชคลาภหลักกลางๆเข้ามานะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับบอกว่าการงานวันนี้ชาววันจันทร์ได้ไพ่สิบดาบนะครับถ้าสิบดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ให้เราให้ระวังนะครับว่าการงานอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับมีข้อผิดพลาดมี ผิดแผนไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ค้าขายก็อาจจะมีการผิดพลาดไปค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นชาววันจันทร์วันนี้ตั้งรับดีๆนะครับว่ามีแผนสำรองครับว่าเรื่องการงานจะต้องมีทางแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับเราชาววันจันทร์ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของความรักครับความรักของชาววันจันทร์ในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าได้ไพ่อัศวินดาบนะครับถ้าอัศวินดาบขึ้นมาก็ถือว่ายังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ได้ไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับในแง่ของคนมีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นมาดูในแง่ของชาวโสดบ้างชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับเรื่องความรักปรากฏว่าได้ไพ่ควีนถ้วยนะครับราชินีถ้วยก็ถือว่า ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่สีไม้นะครับถ้าสีไม้ขึ้นมาแต่ว่าวันนี้ชาววันจันทร์ยังสุขภาพยังค่อนข้างดีครับไม่ค่อยไม่น่าต้องมีปัญหาที่ต้องห่วงมากในแง่ของสุขภาพนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่เลขนำโชคจากไพ่กันนะครับเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้หมายเลขแรกที่ได้ก็คือหมายเลข สี่สิบเก้านะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข ศูนย์ห้านะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขสามหกนะครับ อ่ะสี่สิบเก้า ศูนย์ห้า และสามหก เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้สำหรับชาววันจันทร์นะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงมาแชร์กันด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ชาวอังคารกันนะครับ ชาวอังคารครับมาดูครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับ มีอะไรที่ต้องห่วงไหมมีอะไรต้องตั้งรับมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาวอังคารนะครับ เรามาเริ่มกันที่ โชคลาภกันก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับเราได้ไพ่ สิบไม้ครับสิบไม้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภมาจากการทำงานหนักนะครับแต่เป็นโชคลาภหลักกลางๆไม่มากเท่าไหร่นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่การงานของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าการงานในวันนี้นะครับเราได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญก็ถือว่าวันนี้การงานผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวอังคารนะครับ แล้วก็ค้าขายก็ถือว่ามีรายได้มีกำไรค่อนข้างโอเคนะครับ แต่จากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับความรักของชาวอังคารในวันนี้สำหรับคนมีครอบครัวแล้วก่อนนะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ Temperance นะครับ ถ้า Temperance ขึ้นมาก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังคง ไปได้ครับ ยังไม่มีอะไรต้องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมากมายนะครับ ก็คือยังสามารถสานต่อไปได้ครับในแง่ของความรักนะครับ ในแง่ของต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดครับ ชาวโสดวันอังคารนะครับ วันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่สองเหรียญนะครับสองเหรียญก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดอาจจะต้องมีอะไรที่ต้องปรับความเข้าใจกันสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็ให้ระวังในแง่ของการพูดการจาไว้แล้วกันนะครับรับชาววันอังคารที่เป็นคนโสดนะครับ แต่โดยรวมก็น่าจะผ่านไปได้ครับ แต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับจูนกันเข้ากันนิดนึง เพื่อหลีกเลี่ยงการมีความเข้าใจผิดนิดนึงนิดเล็กน้อยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของสุขภาพครับ สุขภาพชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Star นะครับ ถ้า The Star ขึ้นมาแสดงว่า ชาววันอังคารวันนี้ในแง่ของสุขภาพยังมียังแข็งแรงกันดีอยู่มากเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันครับ เลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกที่ได้ก็คือ หมายเลขสี่สิบแปดนะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขต่อมาคือหมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข สามสิบสี่นะครับ ก็สี่สิบแปด เจ็ดสิบแปด และสามสิบสี่เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้สำหรับชาวอังคารนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเคผ่านไปแล้วสามวันต่อมาเรามาสู่ชาววันพุธกันบ้างนะครับ ชาววันพุธครับมาดูกันครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมสำหรับชาววันพุธนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนละกันนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ว่าวันนี้โชคลาภ เป็นอะไรบ้างสมมติว่าสมมติว่าชาววันพุธวันนี้โชคลาภได้ไพ่ สี่ไม้นะครับแสดงว่าสี่ไม้ก็จะถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภระดับกลางๆขึ้นมาได้นะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานชาววันพุธปรากฏว่าการงานเราได้ไพ่ The Star The Star ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานของชาววันพุธก็มีโอกาสสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็ถือว่ามีคนอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมาในแง่ของความรักครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ อัศวินเหรียญนะครับอัศวินเหรียญก็ถือว่าวันนี้การสัมพันธ์ในครอบครัวค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ชาวโสดบ้างชาวโสดวันพุธนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ ราชินีถ้วยก็ถือว่าชาวโสดยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อชาวโสดวันพุธนะครับ ต่อมาก็เป็นในแง่สุขภาพครับสุขภาพของของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่สิบไม้สิบไม้ก็ถือว่าวันนี้ให้ระวังว่าอาจจะทำงานหนัก เกินเกินไปนะครับ ก็ให้พักผ่อนกันเยอะๆหน่อยนะครับ แต่โดยสุขภาพก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะ มีความเหนื่อยเพราะว่าการทำงานที่หนักเกินไปก็ได้ก็ให้ระวังกันไว้แล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันนะครับ เลขนำโชคจากไพ่ของชาววันพุธในวันนี้หมายเลขแรกเอ้ยเอ่อหมายเลขแรกก็คือหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลขห้าสิบเก้านะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข สิบแปดนะครับ สามสิบเจ็ด ห้าสิบเก้าและสิบแปด เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเคผ่านไปแล้วสี่วันนะครับต่อมาเราก็มาสู่ชาววันพฤหัสบ้างนะครับ ก็ชาววันพฤหัสครับมาดูกันครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสวันนี้มีอะไรที่ต้อง ตั้งรับไหมนะครับมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับสำหรับชาววันพฤหัสปรากฏว่าโชคลาภของชาววันพฤหัสนะครับวันนี้ได้ไพ่ หกไม้นะครับหกไม้ก็ถือว่ามีโชคลาภแบบกลางๆเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ การงานชาววันพฤหัสนะครับปรากฏว่าการงานได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยก็ถือว่าวันนี้การงานจะสำเร็จผ่านไปลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า ได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญขึ้นมาก็ถือว่า สัมพันธภาพในครอบครัวยังดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูแง่ชาวโสดครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ ควีน ราชินีเหรียญนะครับแสดงว่าชาวโสดก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาวพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ The Magician นะครับ The Magician ขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้สุขภาพของชาวพฤหัสยังค่อนข้างดีอยู่มากยังค่อนข้างดีอยู่มากนะครับไม่มีอะไรต้องห่วงในแง่ของสุขภาพนะครับสำหรับชาวพฤหัสนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของ เลขนำโชคจากไพ่กันครับเลขนำโชคจากไพ่วันนี้นะครับหมายเลขแรกที่ได้ก็คือ หมายเลข เจ็ดสิบสองนะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลขสามสิบสองนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข เก้าสิบนะครับ เจ็ดสิบสอง สามสิบสองและเก้าสิบเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวพฤหัสในวันนี้นะครับ ก็ลองปรับใช้ดูนะครับว่าได้ผลยังไงก็มาแชร์ให้ฟังด้วยกันนะครับ โอเคต่อมาเราก็มาสู่ ชาววันศุกร์นะครับว่า ชาววันศุกร์ครับมาฟังครับต่อมาว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ เราก็เริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ สามถ้วยนะครับถ้าสามถ้วยก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภระดับกลางๆเข้ามาได้นะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นแง่ของการงานครับการงานชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่พระครับ The Hierophant นะครับแสดงว่าการในวันนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนพอสมควรนะครับเป็นระดับกลางๆนะครับ ต่อมาเป็นแง่ของความรักครับความรักของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับสำหรับคนมีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า ได้ไพ่แปดไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังดีอยู่นะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นชาวโสดกันบ้างชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Empress ครับแสดงว่าสัมพันธภาพของความรักของชาวโสดวันศุกร์ยังถือว่าดีอยู่นะครับสามารถสามารถสานต่อความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่ หกเหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่นะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันนะครับสำหรับชาววันศุกร์หมายเลขแรกที่ได้ก็คือ หมายเลขสามสิบห้านะครับ ต่อมาหมายเลขต่อมาคือหมายเลขสามสิบสามนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลขแปดสิบนะครับ สามสิบห้า สามสิบสามและแปดสิบเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงมาแชร์ด้วยกันฝากแชร์กันด้วยนะครับโอเคต่อมาเราก็มาสู่ชาววันเสาร์นี้ผ่านไปแล้วทั้งหมดหกวันนะครับ เรากลับมาสู่ชาววันเสาร์กันบ้างนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมมีอะไรที่ต้องห่วงไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า โชคลาภเราได้ไพ่หกไม้นะครับหกไม้ก็ถือว่ามีโอกาสจะมีเกณฑ์โชคลาภกลางๆเข้ามานะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อมาเป็นในแง่ของการงานของชาววันเสาร์นะครับการงานชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่อัศวินดาบนะครับแสดงว่าการงานของชาววันเสาร์วันนี้ก็สามารถจะผ่านพ้นสำเร็จไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนใช้ได้นะครับวันนี้ ต่อจากนั้นต้องเป็นจะเป็นเรื่องของความรักครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า ได้ไพ่แปดดาบแปดดาบก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพในครอบครัวอาจจะมีเรื่องระหองระแหงไม่ลงรอยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามใจเย็นหน่อยนะครับในการคุยกันนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ คนโสดชาวโสดวันเสาร์นะครับวันในวันนี้ปรากฏว่า ได้ไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ อาจจะมีเรื่องไม่ค่อยลงรอยกันได้นะครับสำหรับการสร้างต่อสานต่อความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับสำหรับวันศุกร์วันเสาร์ก็ให้ระวังกันด้วยนะครับถ้าไม่ไหวก็หลบไปสักวันหนึ่งนะครับผมทายดูเป็นรายวันนะครับถ้าวันนี้ดวงไม่ดีก็มาฟังผมใหม่พรุ่งนี้เพราะว่าการทำนายรายวันมีผลการทำนายมีผลหนึ่งวันนะครับอ่ะต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่สามเหรียญนะครับ สามเหรียญแสดงว่าสุขภาพของชาววันเสาร์ยังดีอยู่มากนะครับวันนี้ก็ถือว่าไม่ต้องห่วงในแง่ของสุขภาพของชาววันเสาร์นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันนะครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข แปดสิบสองนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลขสี่สิบสามนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลขสิบหกนะครับ ก็แปดสิบสอง สี่สิบสามและสิบหกเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับถ้าได้ผลดีข่าวดียังไง ก็รบกวนมาแชร์เล่าสู่กันฟังด้วยกันนะครับจะได้ มี การผลตอบรับจากทางท่านผู้ฟังทั้งหลายด้วยนะครับ โอเคก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงของคนทั้งเจ็ดวันและเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้นะครับดวงที่ทายจะเป็นดวงกลางๆนะครับอาจจะไม่เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะครับขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับแต่ถ้าจะให้ตรงจริงๆแนะนำให้ทักมาดูดวงเป็นการส่วนตัวจะดีกว่าตามได้ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับคลิปจะออกประมาณ ทุกเที่ยงคืนนะครับยังไงก็สามารถรับฟังได้นะครับแล้วก็ทุกท่านที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ระบบก็จะเตือนนะครับว่ามีคลิปใหม่ออกมาแล้วนะครับก็ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปในวันนี้นะครับประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับผมก็ยังไงก็สวัสดีครับ